สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอร่อยชัวร์ครัวเจ๊เล็กนะคะ วันนี้พามาทำผัดเผ็ด หมูสามชั้นนะคะ ใส่มะเขือค่ะ นี่ค่ะ มะเขือเปราะอ่อนๆเลยนะคะ นี่เราหั่น แช่น้ำเกลือไว้แล้ว วัตถุดิบเราก็จะมีหมูสามชั้นนะคะ หมูสามชั้นตอนนี้แพงมากเลยค่ะ เส้นหนึ่งเก้าสิบเก้าบาท แพงกว่าอย่างอื่นเลยนะคะ แล้วก็พริกแกงเผ็ดนะคะ ใบมะกรูด แล้วก็ พริกแดงจินดานะคะ เครื่องปรุงก็จะมีน้ำปลา น้ำตาลทรายนะคะ ผงปรุงรสนะคะ แล้วก็ ซอสฝาเขียวนะคะ ผงนัวนิดหน่อยค่ะ นี่ค่ะ เราไปลงมือทำกันเลย สูตรอร่อยชัวร์ครัวเจ๊เล็กไม่เหมือนใครนะคะ ติดตามได้นะคะ อ่าเราเริ่มที่ขั้นตอนแรกนะคะ ขั้นตอนแรก เราตั้งกระทะร้อนแล้วนะคะ แม่จะเอา หมูสามชั้นเนี่ยที่เราเตรียมไว้เนี่ยค่ะ ลงไปคั่วก่อน ลงไปคั่วหรือลงไปรวนก่อนนะคะ ไม่ต้องใส่น้ำมันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยว น้ำมันจากหมูสามชั้นเขาก็จะออกมาเอง นะคะ แค่ลงกระทะไปก็หอมแล้วค่ะ หมูสามชั้น เราคั่วเขาให้สุกให้เหลืองนะคะ ไฟกลางๆค่ะ นี่ค่ะ ความชุ่มความนุ่มนวลของเขาก็จะมี น้ำมันออกมาเองนะคะ คั่วเขาให้เหลืองก่อนนะคะ แล้วก็ แม่จะ ใส่เกลือลงไปนิดนึง โอ้ ไม่นิดแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยนะคะ คั่วเขาให้เหลืองเลยนะคะ ให้สุกให้เหลืองเลย เอาละค่ะ ตอนนี้หมูสามชั้นเรารวนไว้ได้ที่แล้วนะคะ เรารวนได้ที่แล้ว เดี๋ยวเราตักพักไว้ก่อนค่ะ เราตักหมูพักไว้ก่อนนะคะ ค่ะ จากนั้นเราใส่ น้ำมัน เพื่อผัด พริกแกงนะคะ ไม่ต้องมากค่ะ เพราะว่าหมูสามชั้นเรามันอยู่แล้ว ใช้กระทะเดิมนี่แหละค่ะ หอม จากนั้นใส่พริกแกงที่เราเตรียมไว้หั่น ลงไปผัดเลยค่ะ หอมมากเลยพริกแกงเจ้านี้ เขาปั่นเองนะ เขา เขาทำเองเจ้านี้ค่ะ เอาผัดพริกแกงให้หอมก่อนนะคะ สูตรเจ๊เล็กต้องมีเคาะกระทะค่ะ จากนั้นเติมน้ำนิดหน่อย นิดหน่อยก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้พริกแกงเราไหม้นะคะ มาแล้วค่ะ กลิ่นมาแล้ว จากนั้นเราใส่มะเขือ <coughs> โอ๊ย ขอโทษ ใส่มะเขือลงไปเลยค่ะ ขออนุญาตใช้มือนะคะ ถนัดสุดค่ะ สูตรเจ๊เล็กนี่ชอบมะเขือนะคะ ใส่เยอะ <coughs> อ่ะพอเราใส่มะเขือเสร็จแล้วนะคะ เติมน้ำไปอีกนิดหน่อยค่ะ ไม่ต้องเยอะนะคะ เติมน้ำไปอีกนิดหน่อยแล้วก็ปิดฝา อบไว้สักนิดนึงนะคะ ให้มะเขือเขาสุก เอาละค่ะ ตอนนี้มะเขือสุกได้ที่แล้วนะคะ จากนั้นเราปรุงรสเลยค่ะ ใส่น้ำตาลไปหนึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็น้ำน้ำปลานิดหน่อยก่อนนะคะ เพราะว่าในหมูเราใส่เกลือไปแล้วนะคะ ซอสฝาเขียวประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ผงนัวนิดหน่อยนะคะ คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ อืม น่ากินมาก จากนั้นเราใส่หมูสามชั้นลงไปนะคะ ที่เราลวนไว้แล้วใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ <coughs> ตามด้วยใบมะกรูด พริกแดงจินดานะคะ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ มะกรูดใส่เยอะๆหอมนะคะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ผัดเผ็ดหมูสามชั้นใส่มะเขือเปราะสูตรอร่อยชัวร์ครัวเจ๊เล็กนะคะ น่ารับประทานไหมคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยนะคะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดจานกันเลย ใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดติดตามให้กับอร่อยชัวร์ครัวเจ๊เล็กด้วยนะคะ แล้วก็นำสูตรนี้ไปทำตามอย่างกันได้นะคะ อร่อยค่ะ รับรองค่ะ เดี๋ยวไปจัดจานกันเลยค่ะ ค่ะ ไปตักเสิร์ฟกันเลย นี่ค่ะ หอมมาก หอมรันจวนใจมากเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะ ผัดเผ็ดหมูสามชั้นใส่มะเขือเปราะนะคะ น่ารับประทานไหมคะ นี่ค่ะสูตรอร่อยชัวร์ครัวเจ๊เล็กนะคะ แซ่บๆเลยค่ะ